สวัสดีท่านผู้ชมครับผม สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เอายานสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอา
เสื้อขาด <laughs>
เสื้อขาดอีก โอ้โห
ใส่ท่อยาง ว้าร้อน
ร้อนเนาะ
ครับ
โอ้โห
ลนเมื่อกี้นะร้อน
รุนแรงเมื่อกี้
<laughs> ลนท่อยางมาไปซุกใส่นู่นเฉยๆเวลาเปิดน้ำเลี้ยงมันจะ เข้าเทอร์โบอะ
อ๋อ
ครับ
นี่ครับ
ปลั๊กหลุดหรือเปล่าต้องไปดู
วันนี้สายัญ จะทำการ ทดสอบระบบเนาะ
ครับ
เมื่อวานนี่จัดวางระบบ ถังน้ำมันแล้วก็ระบบสายน้ำมันเรียบร้อยเนาะ
ครับแล้ว อันนี้เหลือ
หรืออะไร
ยก น้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นไปใส่พี่
อ๋อทำไมน้ำมันมันไม่เดินเหรอ
ได้ยกขึ้นไปใส่เมื่อกี้ถอดลงเมื่อวาน
อ๋อ
ถอดลง ก็เลยเอาไม่ลงไม่แรงก็เอาลงเมื่อวานเอาขึ้น
นี่
ครับยกให้มันลอยแล้วก็จะได้หมุนตัวนี้
อ๋อ เดี๋ยววันนี้จะได้ดูครับผมว่า พวกระบบช่วงล่างตัวเดินมอเตอร์ปั๊มจะคล่องตัวหรือไม่อย่างไรครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับ คลิปนี้นะครับผม ถังไฮดรอลิกนี่ใช้ตัวนี้เลยไหมสายัญ
น่าจะตัวนี้เลยหรือเปล่าพี่น่าจะตัวนี้ไหน
ตัวนี้แหละ
เขาเดี๋ยวหาที่วางดีๆ
มันมีแล้วแล้วก็ไม่ต้องทำใหม่
ครับทำไมก็นานอีก
ไฮดรอลิก
ไหนดีเมื่อวาน
<laughs>
ไม่ร่วงนะจะร่วงทำไม นี่แหละไม่ร่วงแล้ว เดี๋ยวน็อตตกหาย
พวกนี้มันต้องเย็กน้ำมันไหม
แยกอยู่แยกนิดหน่อย
อ๋อต้องเย็กน้ำมันด้วย นี่เดินสายชั่วคราว เดินสายชั่วคราว
ใส่ชั่วคราวใส่
เอาแล้วต้องยกช่วงล่างขึ้นอีกหน่อยไหมหรือว่ายกแล้ว
ย่างเลย
อ๋อต้องยกขึ้นก่อนใช่ไหม
ครับต้องยกขึ้นก่อน เย็กน้ำมัน เย็กแป๊บเดียวเลยเย็กง่ายเลย
เดี๋ยวให้สายัญเช็คน้ำมันเดี๋ยวจะได้ฟัง เสียงเครื่อง hino น่าจะแยกง่ายกว่าอีสุมั้ง
ครับเย็กง่าย ถ้า สายมันถึงดีๆถึงยัง
ต้องมัดไว้ไหม
ไม่ต้อง
อ๋อ แยกไป
น้ำมันน้อยหรือเปล่า
จะขึ้นแล้วนะ กำลัง
เมื่อวานแยกนิดหน่อยก็ขึ้นแล้วนะ
ไหลแล้วไหลแล้ว
ยันลึกๆกันสายมันรวม
hino JO8C ครับตัวนี้ J2
ไม่ขึ้น ทำไมงั้น
มันกำลังไหลลงดิ
เมื่อวานเยกง่ายกว่านี้นะ ไม่ขึ้น แปลก <laughs>
ไอ้พวกสายพวกนี้นี่เราต้องจัดใหม่ไหม
ไหนพี่
พวกสายไฮดรอลิกสายอะไรพวกระบบสายอะไรต้องมัดต้องอะไรอ้าวน้ำมันมาแล้วใช่ไหม
ครับ
น้ำมันมาแล้วครับ
ว้าร้อน <laughs> ไม่น่าจะร่วง <laughs> เดี๋ยวนี่ออกก่อนเดี๋ยวลืม
ระบบระบายความร้อนเรียบร้อยแล้วครับระบบ
<laughs> แค่นี้เฉยยังไม่ทันได้ต่อ
หม้อน้ำหม้อออยก็เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เหลือท่ออะไร
ถ้าหาท่อยางมาก็ใช้ได้เลยพี่
เหลือท่อไอดีหรือเปล่า
ครับท่อดี
เหลือท่อไอดี แบบนี้ก็ใช้ได้ครับผมยังไม่ต้อง ต่อนะครับ
เหมือนน็อตมันหลวมตัวหนึ่งหรือเปล่าเนาะ
น็อตอะไร
น็อตเบอร์21ผมว่าจะใส่ไม่ทันได้ใส่
น็อตแท่นน็อตปั๊ม
น็อตเอขาจับ ไอ้ตัวนี้นะตัว ตุ๊กตา
อืม โอ้รถเกี่ยว อย่างหนักใช้แม่แรงตัวนี้นะ ยกไหวไหมเนี่ย
ครับ ไหน
แม่แรงเนี่ย
ไอตัวน้อยนะ
โอ้โห
ตัวน้อยกับตัวใหญ่ ยกคนละข้างกันเลย
โอ้ ไอตัวนั้นมันได้กี่ตันเนี่ย
อันนี้ไอตัวใหญ่นี่นะพี่
ครับ
30 ตัน
ฮะ
30 ตัน
30 ตัน
ครับ
ยกได้เหรอ
ครับ
<laughs>
<laughs>
30 ตัน
ถ้าตัวน้อยนะมัน10 ตัน
อ๋อ ลอยแล้วลอยแล้ว ใช้แม่แรงยกพอแต่ ตัวเดินนี่ขึ้นเหนือจากโซ่หน่อยนะครับ ขึ้นแล้ว ฝั่งนี้ โอ้แต่ตัวนี้ไวเว้ย
มัน ตัวน้อยพี่มันยกได้ไหม
อ๋อ ลอยแล้วแหละ
<laughs> เดี๋ยวเอาฝั่งโน้นให้มันถึงพื้น
เออ
เดี๋ยวเวลานั้นมันโยก โอเคแล้ว
ร้อย
เจ๊ก่อน
ไอ้อ๋อหม้อน้ำยังไม่ได้ใช้เหรอ
ย่างเลยพี่
ใช้ระบบน้ำ
ครับ ยังไม่ทันได้ อันนั้นนะยังไม่ทันได้ซื้อท่อยางมาพี่
อ๋อ
ครับท่อยางมา
ก็อาศัยน้ำไปก่อน
ครับ
สายน้ำระบายความร้อน
ร้อน ติดเลยบ่
เอา พร้อมยังล่ะ
<laughs> เดี๋ยวผมเปิดน้ำก่อนนิดหนึ่ง
เดี๋ยวเช็คอะไรให้พร้อมก่อนเดี๋ยวจะได้ทดสอบ
เดี๋ยวเหลือตัวไหนไหมที่ลืม ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีนะ
ครับ เปิดน้ำเลี้ยงก่อน <laughs> น้ำหนีบสายดิน
ดีใช่ไหม
ครับสายดิน
โอ้
ล็อก แบตนี่แต่ตอนนั้นไม่ได้ชาร์จเลยพี่ นานแล้วนะพี่
แต่ก็ยังมีไฟอยู่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวสายัญดีบสายดินก่อนจะสตาร์ท อันนี้แบตในรถเกี่ยวเหรอ
แบตรถเกี่ยว
อ๋อ
ตั้งแต่เอาลงจากรถเกี่ยวมาปุ๊บก็ ใช้ยกคอเล่นบ้างสตาร์ทเครื่อง
เออ
โน่
โอ้น้ำไหลจวดเลย
ครับติดแล้วพี่
ฮะ
ติดแล้วนะ
อ๋อติดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเอาเดี๋ยวสายัญจะติดให้ดูแล้วครับ
ครับ
โอ้ยถังน้ำมัน ถังน้ำมันนะ จะร่วงไหม
ไม่รู้น่าจะร่วงอยู่มั้ง
ติดแล้วครับ
น่าจะร่วงอยู่
ก็ถังน้ำมันร่วงดิ
ครับ
เอา
เดี๋ยวเอาใหม่
<laughs>
แต่เมื่อวานผมไม่ได้ตั้งอย่างนี้ ผมตั้งอีกแบบหนึ่ง
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวได้ชมครับผม
โน่มงคลซาวมาพอดีเลย โอ้เดี๋ยวค่อยติดพร้อมกันมั้ง <laughs> เดี๋ยวผมไปรดน้ำสักหน่อยครับ
รดน้ำหน่อยรดน้ำหน่อยน้ำแรงไปหน่อย
โอ้เร็วเร็วเร็วลูกพี่
เอาให้ไวให้ไว โอ้สาขา
จะติดเครื่องแล้วบอก
เอาจะติดเครื่องแล้วแหละ
ติดรอบหนึ่งแล้วเมื่อกี้
เออ
โอ้มาได้พอดีเลย
เอา เอา ถังน้ำมัน
น้ำมันอ่ะ นี่โกหก
<laughs> วันนี้ ระบบปั๊มตัวเดิน แล้วก็ระบบเครื่องยนต์ สัมพันธ์กันดีครับ
ย้อยมันหลวมหน่อย ย้อยนั่นแหละ ครับย้อยตัวใหญ่
ได้หลวมอ่ะ
ใส่อยู่พี่
เดี๋ยวอาจจะระบีน่าจะเงียบละมั้ง
ครับ ผมใส่จาระบีแล้วมันหลวมไอ้เตานั้นมันแน่นมันเงียบ
เหรอ
แต่ว่าใส่ไปมันหลวมเลย
อ๋อ
ครับ
โอ้
เดี๋ยวไปรดน้ำให้หน่อยก่อน
เดี๋ยวลองใช้ตัวเดินดู ไหนเสียงโบยังไม่ดังเลย ตอนนี้ติดเครื่องได้ปกติแล้วนะครับระบบตอนนี้คล่องมาก
มันยังกลิ่นสายพานนั้นนิดหน่อยพี่
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นร่อง A แต่ผมเอาร่อง B ไปใส่มันก็จะถูกัน
อ่า อ่า ลองเบิ้ลๆหน่อยดิ
จะได้เขาเข้ากัน
เดี๋ยวสายัญจะเบิ้ลให้ดู
ดูแต่ล้อนี่ดูแต่ล้อนี่ก่อนดิ ดูล้อนี่ก่อนพี่ดิ
ฮะ
ดูล้อนี่
ดูล้อก่อน แหมหมุนแล้วครับ เดินหน้าถอยหลัง
อันนี้แบบไม่ได้เร่งเครื่องนะ
โอ้
ทางโน้นน่ะ นี่เราตามฝั่งโน้นพี่
ฮะ
ดูล้อฝั่งโน้น
อ๋อเราฝั่งนู้นใช่ไหม
ครับ
เอาทดสอบล้อแล้วครับผม เดินหน้าถอยหลัง เอาเร่งเครื่องหน่อย
แต่มันลมแรงนะพี่
พัดลมแรง
แรงไหม
แรงแรงแรง
แล้วโดนมือนะพี่ ขนาดเดินเบายังแรงเลย
มันออกได้หรอ
มันอ่อนในเหล็กนี่พี่มันโยกเหล็กนี้เพราะอะไรไม่ทันได้ยันตรงนี้ไงยันอย่างนี้ น้ำมันเริ่มขาดสายแล้ว น้ำมันหมด
แล้ว
คุณเล่นสายพานนิดหน่อยนะ
ปั๊มถีบไหมปั๊มถีบดีเนาะ
ครับ
ถีบดีมากเลย
เสียงหวานมากเลยนะไม่ต้องใส่ท่อหรอกนะ
<laughs> ตอนผมว่าจะทำอยู่แต่อะไรผมว่าจะทำใส่
อ๋อ
หวานเจี๊ยบเลย
ไม่ธรรมดานะ
ระบบโอเคแล้วแหละ ขับเคลื่อน
เสียงลูกปืนพวกอย่างนี้นะ เป็นยอยอย่างนี้นะ กัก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 
แต่ก็ถือว่าเงียบอยู่นะ
เดี๋ยวอยู่ทีนี้ก็เหลือแต่ช่วงล่างครับผมช่วงล่าง
ก็ดับไปเงียบไปนี่นะ
ติด ใส่โซ่ใส่อะไรแล้วก็
ถ้ามีรูเลอร์ทำซองแล้วน้ำก็ใส่ได้แล้ววิ่งได้แล้ว
เออ
น่าจะได้เดินนะเนี่ย
ครับ น้ำท่วมอีกแล้ว
โอ้ผู้สาวมาหา
เดี๋ยว
โคตรเจ๋วเลยครับ ไม่ได้มา
โดยรวมแล้วก็สรุปแล้วก็คือ
เกือบได้เดิน
ปั๊มก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
ปั๊มไม่มีปัญหาเลย
ผมติดวอร์มนิดหน่อย
น่าจะต้องไม่มีปัญหาอะไรแล้วเนาะ
ครับไม่มีปัญหา
ปั๊มอีตัน 22
ในมอเตอร์ประกอบไปใช้ได้เลย
แต่ต้องดูต้องไปดูเป็นรุ่นตอนที่รถหนักอีกรอบนะ
ครับ
แต่ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่มีปัญหาใช้ได้อยู่ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้น้ำมันมันหมดเลยดิ
ครับมันขาดสายแล้วว่ามันเหลือก้นถังแล้ว
อ๋อ
อ่ะยังไงก็คลิปนี้ก็ได้ ให้ FC ได้ดูระบบ
ทางน้ำมันอะไว้ไหน
กลไกของระบบเครื่องยนต์กับปั๊ม
ทางนี้นะพี่ ผมก็จะเอามาไว้ทางนี้นะบนมอเล่นี่แหละ
แล้วก็ตัวเดินนะครับ
ไปบนมาเล่นี้
ครับ
นี่ทางไฮดรอลิกนะ
ครับทางไฮดรอลิกพี่
ใส่ตัวนี้เลย
ครับ ไม่ต้องแปลงอะไรนะพี่ง่ายแล้ว
ทำสีใหม่แล้วแจ่มเลย
คือจบเลย
แล้วถังน้ำมันล่ะครับ
ถังอย่างใหญ่เลยแหละแล้วใช้น้ำมันเดิมไหมนี่
น้ำมัน ครับ
น้ำมันเก่าไหม
น้ำมันใหม่
อ๋อใช่ไหม
น้ำมันของเขาเนี่ยเขาเติมมาอันใหม่เลยพี่
ใหม่เลยดิน้ำมันเขาอะ
อ๋อเหรอ
ครับ
ได้ตั้งกี่ลังอะกี่ทอนกี่ลอน
อ๋อ
3 ลอน
3 ลอนเนาะ
อืม
ใหม่เอี่ยมเลยอะอีใหม่เอี่ยม
น้ำมันกลับอันนั้น
ไม่กลับอ๋อกลับมันจะเป็นแบบคุ้นๆเนาะ
ครับ ครับน้ำมันกลับ
โอ้ยใช้ได้แล้วแหละแจ๋วเลย
อ๋อตกลงสายตัวเดินนี่ต้องต่อใช่ไหม
อืม
ครับหมด 5,000
หมด5,000กี่ต่ออ่ะ
4 ต่อ
อ๋อ
สายไฮลิกนี่นะ หมดไป5,000
เอาตรงไหน โอ้ นี่ครับ
เกือบ 5,000 นะพี่
อันหนึ่ง สองอัน สามอัน ต่อกี่อันอีกสาม
ครับท่อนใหญ่อยู่3ท่อน
ต้นใหญ่
ทีนี้
ท่อนเล็กอันใหม่ท่อนหนึ่ง
ก็เหลืออะไรเหลือ
เหลือเดี๋ยวผมจะทำตัว
ระบบสายตัวนี้ก่อนใช่ไหม
สายน้ำมาครับสายน้ำเตรียมแล้วก็
แต่ตรงนี้ยังไม่ได้จัดระเบียบครับ
เหลือระบบพวกสายหม้อน้ำกับสายหม้อออยแหละ
ครับแล้วก็ ล็อกพวก ไอ้หม้อน้ำให้มันนิ่งๆครับ
อืม
ทำเป็นตัวยันขึ้นไปแล้วก็ จะแปะแผ่นเลสตรงนี้สักหน่อยก่อน
อืม
ก็จะได้ ทำฝาครอบก่อน
อ๋ออ่า
ฝาครอบตัวเครื่องเดินพวกท่อไอเสีย
อืม อืม
ท่อไอดีก่อนครับ ครับมันโยกทั้งหมดนั่นแหละพี่
ฝาครอบเอาระดับเสมอกันเลยเนาะ
โอ้ตรงนี้เราก็ยังไม่
ครับ
สายัญ
ได้ดาม
ครับเสมอนี่เลย
เอาเสมอกันเลยแหละมันจะได้เดินง่าย
ครับ เสมอเลยพี่
เป็นพื้นเผื่อเรา
ครับเป็นพื้นเอาไว้วาง
ดีไม่ดีพื้นสามารถวางฟางได้ด้วย
ตรงนี้ก็ยังได้ยันนะ
ไม่ต้องยันแล้วพี่นะ
ต้องยันอ่ะ
ครับ
ต้องยันแต่
มันโยกแค่ขาหม้อน้ำ
นี่ครับ
ครับ
โอเคครับผม
ครับพี่ลองโยกดู โยกทั้งหมดเลย
ไม่ถ้าดามตัวนี้ก็แข็ง
ระบบตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ
ผมจะทำเป็นเหล็กมาทางนี้ยาวไปนู่นแล้วก็ยันอย่างนี้ครับ
เหลือแค่ระบบสายหม้อน้ำสาย หม้อออยนะครับ
ครับปิดไว้
แล้วก็ช่วงล่าง
นั่นเลย
ตั้งเสาอีก
ครับตั้งเสาครับ
ใส่
นั่นเลย
ซองล้อนำแล้วก็
ยอดครับพี่น้อง
ใส่ต่อโซ่ตัวเดิน
ผมก็
ก็ใช้งานได้ปกติครับผม
3-4วันครับไม่ได้มาหมดแต่ไปเปิดเครื่องเสียงนี่ก็โรงงานเครื่องเสียงอยู่ครับ
อีก 2-3 วันก็คงจะเสร็จนะครับ โอเคครับคลิปนี้
โอเคแต่ไม่ได้มาแล้ว
นี่จะไปนู่นแล้ว
ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ
เจอกันที่
ครับ
ครับผม
งาน